สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับวันนี้ก็ มาอยู่ในช่องเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนช่องนะเพื่อนนะบางคนเห็นเป็นคอมแล้วนึกว่าช่องผิดนะฮะไม่ผิดนะเพื่อนนะพอดี จากที่ผมเคยสัญญากับเพื่อนๆหลายท่านหลายท่านท่านเลยวะหลายท่านเลยนะฮะว่าแบบผมจะแบบเออมันมันมันแบบคลิปมันกระตุกอะเพราะว่าคอมผมมันเก่าโน้ตบุ๊กผมมันเก่าผมก็เลยต้อง จะจัดคอมตัวใหม่มาให้สัญญาไว้แล้วนะครับวันนี้ก็เก็บเงินได้แล้วก็เลยไปจัดมาให้ตามนี้เลยนะเดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันว่าผมจัดตัวไหนมานะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวของเคสก่อนนะครับอันนี้เป็นคอมประมูลมาได้นะบอกก่อนเป็นคอมประมูลมาได้นะครับแล้วก็ผมก็มีการเปลี่ยนสเปคอัพสเปคอะไรกันก็แล้วแต่ให้จัดให้ถูกใจแหละนะฮะก็ ตัวเคสจะเป็นสึนามินะครับของตัวโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์นะฮะก็ จะเป็นตัวเคสแบบเหล็กนะฮะเป็นเหล็กแล้วก็เป็นตัวของกระจก tempered glass สองฝั่งเวลาไว้โชว์ของตัวข้างในแล้วก็โชว์ไฟ อาร์ จี บี นะเพื่อนนะทางขวาก็จะเป็น อาร์ จี บี วิ่ง run ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของโลโก้สึนามินะครับเป็นตัวเคสแบบ ยอดนิยมหมดแล้วมั้งคนน่าจะรู้จักหมดแล้วสึนามินะเพื่อนนะก็ ไม่ได้แปลกอะไรนะฮะแล้วก็ที่เด็ดดวงเลยนะผมเพิ่งรู้ว่ามันมีรีโมทเว้ยเพื่อนนึกออกปะเนี่ย สามารถแบบปิดได้นะฮะเปิดได้นะฮะแล้วก็จะมีโหมดแบบ โหมด auto run ก็ได้แบบให้เขาแบบ generate ไฟเองนึกออกปะ อาร์ จี บี ก็ run ไป auto ไปนะครับแล้วก็จะมีตัวของ โทนสีด้วยอย่างเช่นบางคนแบบต้องการแบบโทนสีไหนแบบโทนสีแดงแบบมีแดงปรับแดงได้เขียว น้ำเงินนะฮะแล้วก็ม่วงใช่ไหมเออแล้วก็ฟ้านี่จะฟ้า ฟ้านะฮะเป็นฟ้าแบบ เออฟ้าสวยในฟ้าสวยดีนะแล้วก็ สีส้มนะฮะสีเหลืองเออแต่ว่า ในมือถือผมมันจะสีเป็นเพจนิดนึงนะเพื่อนนะขออภัยที่ผมถ่ายในกล้องมือถือนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้มีอุปกรณ์ถ่ายทำอะไรเลยนะเพื่อนนะก็เลยแบบตามมีตามเกิดนะฮะแต่ว่าก็ พยายามทำเต็มที่ได้แล้วเท่านี้จริงๆขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยผมจะมีตัวของชุดน้ำตัวระบบปิดด้วยนะครับแต่ว่าตัวในชุดน้ำเนี่ยผมไม่ได้ลิงก์ตัวของไฟกับตัวเคสนะเป็นระบบแยกกันนะครับก็จะมีตัวควบคุมแยกกันแล้วก็ตอนนี้ปรับเป็นตัวของ auto ไว้นะปรับ auto ไว้ก่อนอืม กดค้างไว้นะเพื่อนนะผมก็เล่นอยู่แป๊บนึงเหมือนกันเมื่อกี้ก็งงๆอยู่แต่กดค้างไว้มันก็หายแล้วก็เป็นระบบ auto อย่างไงฮะก็แบบสบายตาดีนะ เพราะบางทีมันจะมีการกระพริบกระพริบนึกออกปะมันก็จะปวดตานิดนึงนะครับอ่ะ งั้นเดี๋ยว ผมจะพามาดูต่อแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเอา detail เพิ่มเติมแล้วกันนะมา ก็จริงๆแล้วผมเชื่อว่าบางคนเห็นเครื่องอ่ะก็รู้สเปคแล้วนะ คนที่เก่งคอมพิวเตอร์ยังไงผมว่าก็เห็นก็รู้แหละมีอะไรบ้างครับแต่ว่าผมก็จะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันว่า ผมจัดอะไรมาบ้างที่แบบงบประมาณผมไหวแต่ว่าบอกเลยว่าหมดหน้าตักจริงๆนะเกลี้ยงเลยนะฮะคือแบบจัดสุดแล้วได้เท่านี้จริงๆคิดว่าเป็นสเปคที่น่าอยู่ได้ประมาณสักสามปีขึ้นไปแล้วกันนะคงคงได้เท่านี้นะฮะ แต่ก็ถือว่าสัญญาว่าจะทำก็ทำจริงนะ ต่อมาตัวของอ่ะ ดูของตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับเมนบอร์ดจากเดิมเนี่ยผมได้เป็นตัวของ H หก H หกหนึ่งศูนย์ M มั้งใช่ไหม H หกศูนย์ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่า ผมอัปเกรดเป็นตัวของนี้ครับ ASRock บี หกหกศูนย์ M Phantom Gaming โฟร์ นะ คืออันนี้อัปเกรดมานะเพื่อนนะ ก็เลย จากเดิมเนี่ยตัวของสเปคแรกอะมันมีตัวของแรมให้แค่สองซ็อกเก็ตเพื่อนๆ ผมก็เลยคิดว่าแบบอืมในอนาคตอะ เราอาจจะไม่พอก็ได้นึกออกไหม ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเมนบอร์ดมันก็เหมือนแบบหน้าบ้านนึกออกปะคือหน้าคือหน้าที่ดินเหมือนที่ดินนะเออที่ดินเราใหญ่ไว้ก่อนก็แบบ ถ้าอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนอะไรมันผมว่ามันน่าจะง่ายนะครับ ดีกว่าแบบเราซื้อที่ดินผืนเล็กอะไรขยับมันจะยากหน่อยเนาะอ่ะก็จะมีตามนี้เลยมีพวกแบบ พอร์ตมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยมีมี in มี out มี ยู เอส บี มี เอช ดี เอ็ม ไอ ว่าไปนะครับ แต่ว่าที่ผมเน้นเลยคือเรื่องของ RAM Memory เพื่อนๆ Memory ตัวนี้ผมเน้นนะฮะขอ สี่ สล็อตนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องเสริมไหม อย่างน้อยมีไว้ก่อนอุ่นใจกว่าฮะ ดีกว่าอนาคตจะมาใช้แล้วต้องมาเปลี่ยนบอร์ดกันลื้อกันวุ่นเลยฮะทีเนี้ยแย่เลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวต่อมาคุยตัวของ ซี พี ยู กันต่อแป๊บนึง <laughs> มันหล่นมันหล่นแป๊บนึงตั้งใหม่ฮะ คือผมจัดตัวของ ซี พี ยู มาเป็นของค่ายฟ้าเพื่อนๆเป็นของ Intel นะครับ ตอนแรกลังเล A A เอ เอ็ม ดี เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็จบ Intel แล้วกันนะ ตัวรุ่นที่ผมจัดมาเป็นตัวของ ไอ ห้า Gen สิบสอง สี่ร้อย เพื่อนๆ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย นะครับ ไม่มี F นะ คือปกติรุ่นยอดนิยมจะเป็นตัว สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบคุ้มค่าแล้วก็แรงสุดๆอยู่แล้วนะ แต่ผมแค่เผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ก่อนว่าแบบถ้าเกิดอนาคตผมมีการเล่นแบบ stream สดไหมหรืออะไรพวกเนี้ย การที่แบบอ่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมันแรงขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันก็คงจะช่วยผมได้บ้างนะ หรือคิดว่าแบบเป็นแบบกุศโลบายสักอย่างผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้น ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนซื้อมาเล่นเกมผมมองว่า ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยโอ้โหเหลืออยู่แล้วเพื่อนๆเหลือๆเลยนะถ้าไม่ต้อง stream นะ อืม แล้วก็จริงๆก็แถมแผ่นรองเมาส์ด้วยนะ เป็นแผ่นรองเมาส์ อาร์ จี บี นะฮะพอดีผมผมวางไว้ข้างล่างอยู่ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูต่อ ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว แรม แล้วกันนะเพื่อน แรม ตัวนี้นะฮะเป็นตัวของอ่าน่าจะยี่ห้อ พี เอ็น วาย จะไม่ผิดนะ พี เอ็น วาย นะครับเป็นตัวของ อาร์ จี บี นะ เป็นตัว สิบหก กิกนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับ เป็นตัวของ แปด กิก สอง อ่า สอง double นะครับ พูดยังดีอ่ะ ก็ สอง อันเป็น แปด นะครับ ก็เลยใส่เป็น สิบหก เนาะ ส่วนตัวสีก็เป็น auto นะครับ สวยงามตามนี้แหละนะเพื่อนๆนะ แต่ผมคิดว่า เอ่อ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย น่าจะพอไหวแล้วนะ คิดว่าเหลือๆแล้ว แต่ถ้าเกิดผม stream ไม่แน่ใจ ว่ารอดไหม แต่ว่าถ้า ไม่รอดเดี๋ยวซื้อเติมนะ มีสล็อตเดือนเดี๋ยวซื้อเติมได้ไม่เป็นไรนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตัวอะไรดีนะ ตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวเอ่อ เอส เอส ดี ไหม ตัวเนี้ยเนี่ยอยู่อยู่อยู่หลังสายตัวของเนี่ยสายเนี้ย เห็นไหมเพื่อนเป็น เอ็ม ดอท ทู นะ ผมจัดเป็นตัวของตัว เอส เอส ดี มานะครับ แต่ว่าจากเดิมที่ผมประมูลเป็นสเปคเนี่ยมันเป็นแค่ สองร้อยห้าสิบหก จี บี นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าอนาคตเราเอามาทำงานตัดคลิปอะไรด้วยเนี่ยมันคงจะไม่พอ ผมก็เลยขออัปเกรดเขานะครับ เป็นตัวของ หนึ่ง เทราไบต์ NVMe เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้นะฮะ ก็เป็น หนึ่ง เทราไบต์ คิดว่าน่าจะเพียงพอถ้าจัดสรรดีๆ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวว่ากัน <laughs> อาจจะต้องจัดเพิ่มเดี๋ยวว่ากัน แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ถือว่าเอามาเยอะแล้วแหละ เยอะเท่าที่ผมผมผมไหวงบประมาณนะ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะเพื่อนๆ ตามนี้นะ อ่ะ มา เหลืออะไรอีกล่ะ น่าจะเหลือตัวของ เอ่อ ผมหาหนึ่งนะ ผมดูกล่องอยู่แป๊บนึง เอ่อ ไหนวะ ไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน มันจะเป็นตัวของชุดน้ำแบบปิดเพื่อนเป็น Cooler Master นะ ตัวนี้เลยนะ เป็นสีดำ แต่ว่าจากเดิมสเปคที่ผมประมูลได้มันเป็นสีขาวนะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับตัวชุดนะ เป็นตัวนี้เลยนะ ก็คือเป็นตัวของ Cooler Master นะครับ ตัว Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู อาร์ จี บี เป็นตัวยอดนิยมหมดแล้วนะ คือผมว่าทุกคนอะเห็นมาอยู่แล้วแหละ ผมเห็นหลายสเปคเขาก็จัดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่บอกแหละผมเปลี่ยนสเปคมาเยอะเมื่อจากการประมูล ตอนแรกเป็นผมเป็นเครื่องสีขาวล้วนนะครับ เป็นขาวๆเลย แต่ว่าผมขอเปลี่ยนเป็นดำหมดเลยเห็นปะดำเมื่อมเลยก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งแรม เปลี่ยนทั้งเคส เปลี่ยนคู่ไอเนี่ยตัวระบบชุดน้ำปิด เปลี่ยน เปลี่ยนยิบ เปลี่ยนย่อย เปลี่ยนยับ เปลี่ยนยิบเลยครับ เย็บไปหมดเลยนะฮะ ก็เลยอ่ะออกมาได้ตามนี้นะ ก็เสียดายอยู่ที่มันไม่มีตัวของชุดน้ำที่เป็นตัว อาร์ จี บี นะครับ มันหมดจริงๆ ก็เลยแบบไม่เป็นไร ก็อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ถือว่าใช้งานได้ใช้งานได้เพื่อนๆ สุดท้ายเลยปะวะ ยังไม่สุดท้ายหรอกนะ เป็นตัวของไฮไลท์แล้วกัน ก็คือเป็นตัวของการ์ดจอนะเพื่อนนะ ผมก็จัดเป็นตัวของ iShield มาเพื่อนนะ iShield เป็นตัวของ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ตามนี้เลย มันก็จะมีไฟ อาร์ จี บี วิ่งแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวของ สี่ ใบพัดเพื่อนๆ ก็คือข้างล่างเนี่ยจะมีสามใบพัดนะครับ แล้วก็มีใบพัดที่หมุนๆเห็นปะเนี่ยไอ้เล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่สี่เสริมขึ้นมาในกรณีที่ว่าแบบการ์ดจอเราร้อนจัดหรืออะไรพวกนี้เขาก็จะทำหน้าที่ในการช่วย blow ตัวของความร้อนออกไปนะ ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะโอเคแล้วมันสวยดี ก็เลยจะแบบเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว iShield by Inno ทรี ดี ของ Inno ทรี ดี นะเพื่อนนะ ก็เป็นตัวของ อ่า rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อ่าเออ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะเพื่อนนะ ก็น่าจะเป็นน้องๆของ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คิดว่าน่าจะพอก็เป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วเป็น Overclock แล้วนะครับ รองรับของ โฟร์ เค นะครับ มี Ray Tracing มี ดี แอล เอส เอส ปกติของค่ายเขียวอยู่แล้วนะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ตามนี้เลย แปด กิกนะครับ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ จี ดี ดี อาร์ ซิก เอ็กซ์ เรียกอย่างนี้ป่าวะ ก็คือแต่ผมผมคิดว่าเป็นตัวของประมวลผลอย่างหนึ่งที่มันแบบค่อนข้างทันสมัยแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบมันคงสุดได้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็คือการ์ดจอสวย <laughs> มันดูสวยดีเขามี อาร์ จี บี นะ ผมก็เลยเออตามนี้แหละ กินสองกินสล็อตเยอะอยู่นะสองครึ่งมั้งสองครึ่งกว่า คือการ์ดจอมันใหญ่นะฮะ ตัวแผงมันใหญ่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาพื้นที่ไปทำอะไรมากมาย ก็ให้การ์ดจอเขาอยู่ไปไม่ซีเรียสนะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกผมลืมอะไรไปวะ เออผมลืมตัวนี้ นี่นี่นี่ลืมตัวของนี่เลย อ่าเรียกอะไรนะ power supply อยู่ข้างหลังมันซ่อนอยู่ข้างหลังนะเพื่อนนะมันก็เป็นตัวของ อาร์ จี บี เหมือนกันผมจัด อาร์ จี บี หมดเลยนะครับแต่ว่ามันซ่อนอยู่ข้างหลังมันก็เลยไม่เห็นเพื่อนมันอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นกล่องนี่อันนี้ เป็นรุ่นของ Aero Cool เพื่อน Aero Cool มันก็ชื่อดังอยู่แล้วมั้งผมก็จะว่างั้นนะอ่าลัก อาร์ จี บี เจ็ดห้าสิบ วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นมี อาร์ จี บี ข้างๆนะกดเปลี่ยนได้แล้วก็จะเป็นตัวของเนี่ยแปดสิบพัทบอลนะครับเป็นแปดสิบพัทบอลสองร้อยสามสิบ วี นะ ก็น่าจะพอที่ดูแอบดูมาผมว่าสเปคนี้น่าจะพอกับการ์ดจออยู่แล้วนะแบบเหลือๆสบายๆอ่ะ หมดยังวะ หมดแล้วมั้งนะน่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ยังไงก็ที่บอกนะว่าจัดมาตามคำเรียกร้องแล้วไม่ใช่ของเราที่ผมผมสัญญาทุกคนแหละนะครับผมทำตามสัญญานะว่าผมจัดมาให้แล้วนะครับก็ยังไงผมรบกวนเพื่อนให้กำลังใจผมด้วยนะครับในการกดไลค์แล้วก็กด ซับผมนิดนึงนะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเสียไปเยอะนะแล้วก็อย่าลืมกดตัวของกระดิ่งติดตามด้วยนะผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะสำคัญเลยอย่าลืมกดตัวไลค์แล้วก็ sub เพจด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะยังไงเดี๋ยวเราได้ลุยเกมกันยาวๆแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะ บ๊ายบายครับผม